สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัส โดยจะเป็นรอบคำทำนายช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องของเราต่อไป แล้วตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาคนวันพฤหัสเนี่ย ช่วงนี้ดูคุณเจอมาอยู่อย่างสงบนิ่งแล้วก็มีความมั่นคงตัวเองยิ่งขึ้นนะ เหมือนกับว่าคุณนะมีความพร้อมและก็สิ่งดีๆที่จะหยิบยื่นมอบให้กับคู่ของคุณอยู่ บางทีคุณอาจจะมอบอิสระให้กับตัวคู่ของคุณนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้อะที่จะได้ออกมาเป็นอิสระมาสู่ชีวิตที่สง่าผ่าเผยแล้วก็มีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตมากขึ้นนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีการเปิดเผยได้รับรู้ในเรื่องราวบางอย่างระหว่างคุณกับคู่ด้วยนะครับเนี่ย แล้วตัวคู่ของคุณน่ะก็ค่อนข้างจะอยู่อย่างสันโดษอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขดีนะครับเนี่ย ตัวเขาเองก็รับได้กับสถานการณ์ที่พวกคุณเป็นอยู่ณตอนนี้นะหรือบางทีอาจจะเป็นการที่เขาอ่ะค่อนข้างจะมองเรื่องความมั่นคงทางการงานการเงินเป็นหลัก รวมไปถึงการที่ตัวเขาอ่ะมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือ support สิ่งต่างๆให้กับคุณด้วยนะครับเนี่ย แล้วสถานการณ์ความรักของพวกคุณเนี่ยตอนนี้เหมือนกับว่าพวกคุณจะมีเป้าหมายมีความใฝ่ฝันมีความคิดที่จะเดินหน้าไปสู่จุดนั้นอยู่นะครับ มันอาจจะเป็นการพัฒนาความรักให้มั่นคงยิ่งขึ้นแล้วก็มีความสุขกันมากขึ้นกว่านี้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในชีวิต และมันน่าจะเกี่ยวข้องกับการงานด้วยนะครับเนี่ย แล้วอุปสรรคทางความรักของพวกคุณตอนนี้ก็คือ มันจะมีแนวโน้มของการที่ต้องเดินทางไปทำธุระหน้าที่ต่างๆกันค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าก็ยังอยากจะควบคุมจัดการกับเรื่องความรักให้มันดีควบคู่กันไปด้วยอ่ะ อืมแล้วไพ่จบเนี่ยก็มาย้ำในเรื่องที่ว่า มันจะต้องมีการแยกตัวเดินทางออกจากกันนะครับเนี่ย ต้องมาอยู่ตัวคนเดียวมาอยู่ในมุมส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยเปิดรับกับอะไรให้มันเข้าสู่ชีวิตสักเท่าไหร่นะ น่าจะเป็นเพราะว่า ยังมีความรักที่มั่นคงระหว่างคุณกับคู่อยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ห่างไกลกันนะครับเนี่ยก็เลยปิดตัวปิดใจระดับหนึ่งเลย หรือหากว่าจะมองในแง่คำเตือนก็คือ ไอ้การแยกตัวในครั้งนี้มันก็ไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีสักเท่าไหร่อ่ะ ก็เลยมาคิดมากแล้วก็มีความหึงหวงกันด้วยนะครับเนี่ย อืมทีนี้เรามาดูความคิดของอีกฝ่ายกันนะ ตัวเขาเนี่ยก็มีความคิด มีการวางแผนอยากจะเดินหน้าไปทำในสิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของเขาอยู่นะ มันเป็นการมองไปข้างหน้าเหมือนกับอยากจะพัฒนาสิ่งต่างๆให้มัน มีการพัฒนาเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะ เนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางแล้วก็เรื่องการงานนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นช่วงของการวางแผน พัฒนาความรักในชีวิตที่มันดีขึ้นก็ได้อะ ซึ่งไอ้การตัดสินใจคิดทำสิ่งต่างๆตรงเนี้ยก็ทำด้วยความตั้งใจแล้วก็เด็ดขาดใจร้อนระดับหนึ่งเลยนะแล้วไพ่ออราเคิลใบนี้ก็ มาพูดถึงเรื่องการขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตนะ บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ที่พวกคุณเป็นกันอยู่ในแบบเดิมๆในที่ผ่านมา มันน่าจะไม่ใช่สิ่งที่ดีอย่างที่พวกคุณพอใจและมีความสุขกันสักเท่าไหร่นะ แต่มันก็ถือว่าเป็นแนวโน้มดีๆแล้วอะจากที่ดูทั้งหมดว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเดินหน้าเปลี่ยนแปลง ปลดปล่อยตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะ เรื่องร้ายๆต่างๆอะมันน่าจะออกจากชีวิตรักของพวกคุณในช่วงนี้แล้วนะครับเนี่ย อืมทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ ไพ่คนโสดสนิทเนี่ยเปิดมาใบแรกก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของการที่ต้อง เดินทางแล้วก็ละทิ้งจากสิ่งเดิมๆอีกแล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นการเดินออกมาจากสิ่งที่แย่ๆเก่าๆอ่ะ เนี่ยมีปัญหาอะไรก็จะทิ้งมันมานะ แล้วคุณก็จะเดินหน้าไปสู่ความมั่นคงที่ดีขึ้นในชีวิตนะครับ มันจะมีแนวโน้มของการได้ไปเริ่มต้นทำอะไรกับสิ่งใหม่ๆหรือว่าไปพบกับความรักความรู้สึกใหม่ๆในชีวิตก็ได้นะครับเนี่ย แล้วไอ้ความรักตรงนี้มันน่าจะมาจากการเดินทางไกล ไปพบเจอความรักตรงจุดนี้แล้วสิ่งต่างๆมันก็จะมีการพัฒนาก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ อืมทีนี้เรามาดูความคิดของคนในใจของคุณนะ ในความคิดของเขาเนี่ย ดูรวมๆแล้วเหมือนกับว่าเขาคาดหวังการให้อภัยในปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่มีกับคุณอยู่นะ หรือกลับกันนะเขาอาจจะเป็นคนที่ให้อภัยในสิ่งต่างๆแก่คุณเช่นกัน โดยที่ตัวเขาเนี่ย ก็มีความมุ่งหวังอยากจะพัฒนาเดินหน้าทางความรักของคุณต่อไปอะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือพวกคุณเนี่ย เคยมีอดีตหรือมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกันมา แล้วเขาก็คิดถึงเรื่องการช่วยเหลือการหยิบยื่นมอบสิ่งดีๆแล้วก็มาเริ่มต้นทำความรักครั้งใหม่ตรงนี้กับคุณด้วยนะ แล้วไพ่ออราเคิลใบนี้ก็ มาบอกให้คุณนะเปิดใจกับความรักนะครับ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีเลยว่าจะมีโอกาสทางความรักหยิบยื่นมอบมาสู่ตัวคุณนะ บางทีคุณอาจจะเคยมีสิ่งแย่ๆติดค้างในใจมา ก็ขอให้ทิ้งและลืมมันไปซะนะครับ แล้วมาเปิดรับกับสิ่งดีๆที่เข้ามาตรงจุดนี้ดีกว่า ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีทางความรักของคุณนะ โอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้าง ความรักคนมีคู่เนี่ยช่วงนี้ดูคุณจะมีปัญหาบางอย่างที่ต้องตั้งรับแล้วก็ต่อสู้กับมันอยู่นะ บางทีคุณอาจจะต้องหลบมาพักเยียวยารักษาความรู้สึกของตัวเองอยู่เป็นการพักตัวพักใจเพื่อที่จะรอจังหวะดีๆที่จะกลับมาเดินหน้าทางความรักอีกครั้งหนึ่งนะ คุณกำลังจะสร้างความมั่นคงแล้วก็จุดยืนให้กับตัวเองอะ แล้วก็เป็นการกดข่มปัญหาต่างๆเอาไว้ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณกำลังอยากจะแสดงอำนาจเอาชนะในตัวคู่ของคุณอยู่ก็ได้นะครับเนี่ย หรือไม่ก็เป็นที่ตัวคู่ของคุณเองอะ ที่มีสถานะความมั่นใจความมั่นคงในตัวเองค่อนข้างสูงอะ จนมีปัญหาความขัดแย้งกดข่มเอาชนะกันขึ้นมาครับ ทีนี้เราดูไพ่ความคิดของอีกฝ่ายกันนะ ดูเขาเนี่ยจะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงมากเลยนะเขาจะทำอะไรอย่างที่ใจเขาต้องการอยู่เสมอ แต่ว่าเขาก็รักคุณนะ และตอนนี้เหมือนกับเขาจะเริ่มมาหยุดนิ่งแล้วก็มาพิจารณาในเรื่องราวต่างๆทางความรักที่มีกับคุณอยู่ เหมือนกับว่าจะลดความเอาแต่ใจบางอย่างลงไปบ้าง แล้วก็เริ่มทำหลายสิ่งหลายอย่างบนหลักการและเหตุผลมากขึ้นนะ บางทีช่วงนี้เขาอาจจะกำลังตัดสินใจในเรื่องราวบางอย่างทางความรักที่มีต่อตัวคุณอยู่ก็ได้นะเนี่ย แล้วไพ่จบไปเนี่ยก็มาย้ำถึงเรื่องความมั่นใจความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงมากเลย เขาอาจจะยอมทำในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้นะแต่ว่าลึกๆแล้วอ่ะเขาก็ยังยึดในความคิดความต้องการของตัวเองอยู่ดีอ่ะ เหมือนกับว่ายอมยอมไปก่อนประมาณนี้ครับ แล้วไพ่ออราเคิลใบนี้ก็มาเตือนในกรณีที่คุณน่ะมีปัญหาทางความรักกันอยู่นะ ให้คุณน่ะอย่าไปสนใจในปัญหาความรู้สึกแย่ๆที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณมากเกินไปนะครับ อยากให้มองความรักในแง่ดีแล้วก็คิดถึงสิ่งที่ดีกันไว้ก่อนนะ บางทีเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันน่าจะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับความรักของพวกคุณนะ โอเคก็ขอให้คุณพบเจอกับหนทางทางออกที่ดีในความรักกันนะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ